นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้ววันนี้เองนะครับทางบริษัทเซรามิกนะครับได้เข้ามาดำเนินการติดตั้งโชว์เป็นตัวอย่างเลย ด้วยความที่ว่าบางทีเราอยากจะเห็น foyer เราสวยๆ แล้วเราก็อยากจะได้บ้านของเราเนี่ยให้มันดูมีคลาสดูมีความรู้สึกมันมีลูกเล่นมีดีไซน์มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เองเป็นบริเวณทางเข้านะครับนะซึ่งบอกเลยว่าตอนแรกก็เอ๊ะมันจะได้ไหมวิธีการก็นี่ทีมงานเข้ามาปุ๊บนะแล้วก็ เตรียมแยกพื้นนะฮะนะแยกพื้นทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา pattern ที่ถูกตัดด้วยกระเบื้องเซรามิกที่เป็น water jet นี่ วิธีการนะครับเนี่ยเข้ามาดูนิดนึง เข้าใจว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะเราอยากจะได้ pattern กระเบื้องที่เป็นสไตล์แบบพวกEuropean หรือเป็นสไตล์ modern classic เขาจะเอา pattern รูปทรงเรขาคณิตที่มันมีความ contrast กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวหรือแม้กระทั่งอันนี้จะเป็นเทาอ่อนเพื่อที่จะให้มันเข้ากับ ตัวพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นวิธีการทำงานเนี่ยเขาก็จะเอาอย่างนี้ฮะนี่ นะฮะ อันนี้คือชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆนะครับที่ถูกตัดด้วยกระเบื้องเห็นไหมฮะ แล้วตัวนี้คือแผ่นใหญ่ นี่คือมันจะมีร่องครับทุกคนมีร่องเห็นไหมมีร่อง เพราะว่าเวลาที่เราต้องการความคลาสสิกเนี่ย ต้องการความ craft ที่เป็นงานฝีมือเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีร่องให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันถูก วางทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ส่วนตัวที่ต่อกันก็ถึงจะทำเป็นชิ้นเล็กมาต่อเห็นไหมฮะ แม้กระทั่งตัวที่ยากที่สุดอย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ ตัวที่ยากที่สุดเห็นไหมฮะมันจะมีการตัด pattern เรียบร้อย แล้วก็มีการทำร่องเพื่อเตรียมไว้สำหรับการทำยาแนว เพื่อที่จะทำให้กระเบื้องแผ่นนี้ มันดูแล้วมันก็สวยงามเห็นไหมฮะ เนี่ยแหละครับบางครั้งเนี่ยการสร้างสรรค์งานศิลปะงานตกแต่งด้วยวัสดุ อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้เทคโนโลยี ใช้เทคนิค ใช้เครื่องมือที่มันค่อนข้างที่จะทันสมัย เพื่อให้ได้ feeling หรือความรู้สึกตามที่เราต้องการ และสำหรับใครที่อยากจะมาดูตัวอย่างนะครับ ในการทำ foyer ของบ้านคุณเนี่ยให้มันดูหรูหราดูสวยงาม ดูเข้ากับคอนเซปต์ดีไซน์ที่คุณต้องการ แล้วด้วยดีไซน์แบบนี้บางทีต้องไปทำด้วยหินนะครับ หินชิ้นเล็กๆเนี่ย เวลาที่ทำด้วยหินคุณอาจจะใช้งบประมาณที่มากมายครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นกระเบื้องเซรามิกแล้วก็ใช้เครื่อง water jet ในการทำ pattern แบบนี้ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน แล้วผมคิดว่าด้วยงบประมาณเนี่ยก็ประหยัดลงด้วย แล้วยังได้ลูกเล่นตามที่เราต้องการได้อีกด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังติดตามอยู่แล้วรอที่อยากจะมาดูของจริงๆนะฮะบริษัทเซรามิกเนี่ยได้นำ pattern ตัวอย่างเนี่ยเอาไว้โชว์ไว้ในโชว์รูม BuiltInStudio ด้วยนะครับ ซึ่งมีหลากหลาย pattern มากๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ